ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำทีมตีกระดูกอย่าว่าแต่ตีกระดูกเลย ตีบอสโลกก็ได้ ตีสงครามสัตว์ยักษ์ก็ได้ ทีมเดียวไม่ต้องปรับเยอะใช้เกือบทุกสถานการณ์สองแสนล้านไม่ใช่เรื่องยาก ก็จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมมาแนะนำกันเลยแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับทีมที่แนะนำใน part นี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมนี้จะไม่ใช่ทีมที่ทำ damage สูงที่สุด เพราะจะมีทีมที่ทำ damage ได้มากกว่านี้ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะครับและอีกอย่างเราจะได้ไม่ต้องปรับเยอะด้วย ผมก็จะแนะนำเป็นทีมเซตนี้ละกัน เพราะว่าเวลานั้นเราอาจจะแค่เปลี่ยนแค่ตัวละครเดียวนะครับแค่นี้ ก็เพียงพอแล้ว ส่วนตัวละครในทีมนี้นะครับก็จะมีหัวอู่เป็นสายควบคุม วงแหวนที่ใช้นะครับเราก็จะใส่เป็น สอง หนึ่ง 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 เราจะเอามาเปิด buff เพิ่ม damage กับให้เขาตีธรรมดาบ่อยๆ ให้ศัตรูติดหนามไฟก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าได้ผลของวงแหวน ห้าหมื่น ปีด้วยนะ ส่วน skill แรกวงแหวนที่สองเนี่ยเราจะมาลด trap turn ของฝั่งศัตรูแต่บางทีส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ใช้แหละ เวลาเราเปิด auto เราก็แค่ตั้งเปิด buff นะครับและให้เขาโจมตีแบบปกติก็พอ ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวอู่นะครับ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่น ก็อาจจะเป็นหูเรน่าเล่นได้ทั้งสาย หนึ่ง สาย สอง นะครับ ถ้าสายหนึ่งเนี่ยก็จะใส่สถานะวุ่นวายศัตรูส่วนถ้าเราเล่นสาย สอง นะครับ ก็เอาไปใส่เจ็บสาหัสศัตรูแต่ในทีมที่เล่นแบบนี้นะครับ เรามีตัวละครใส่สถานะเจ็บสาหัสอยู่แล้ว ก็จะเป็นมานาศูนย์ใช่ไหมกุยเมยเราก็จะใส่วงแหวนเป็น หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง skill วิญญาจารย์ที่ สอง เราจะเอามาเพิ่มพลังโจมตี เขาจะซ้อนทับกันได้สูงสุดเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วน skill วิญญาณที่ สาม อันนี้เอามาใส่เจ็บสาหัสใส่ศัตรูปียิ่งสูงโอกาสติดยิ่งเยอะ แล้วก็ส่วน skill วิญญาณจารย์ที่ สี่ ที่เราใส่เป็นวงแหวนพืชนะครับ เพราะว่าเราจะเอา buff ส่องนรกเราจะมอบ attack ให้ถึง สิบห้า ชั้น ถ้าวงแหวน ห้าหมื่น ปีนะ การที่เรายิงเข็มมรสุมบุปผา damage หลายฮิตอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเต็มครบ สิบห้า stack ได้ไม่ยากนะครับ การที่เราได้ สิบห้า stack เจ็ดจุดห้าคูณสิบห้า เข้าไปก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆในการเพิ่ม damage นะ ฉะนั้นขาดไม่ได้ ส่วนวงแหวนที่ ห้า ถ้ามีกวางนินก็แนะนำให้ใส่กวางนินนะครับ เพราะว่าจะเพิ่ม damage ถาวรให้กับพันธมิตรนะที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่มีกุยเมยนะครับ ก็ไปใส่ตัวละครอื่น อาจจะใส่หัวอู่คู่กับหูเรียนหน้าไปเลยนะครับใส่ควบคุมไป สอง ตัว ส่วนตัวละครที่ช่วย boost damage ตัวละครถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยคีลม คีลมเราจะใช้เป็นวงแหวน ส อง หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็ได้หรือว่าจะเป็น สอง หนึ่ง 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 ส่วนใหญ่พื้นฐานเราก็จะเอามาแค่ยืนนะครับกับเปิด buff skill วิญญาณที่หนึ่งถ้าเราใส่วงแหวนที่สองเขาจะเพิ่มแถบ turn นะครับและก็เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนๆสอง turn ด้วยกันสำคัญจะอยู่ที่ skill วิญญาณที่สองเนี่ยแหละถ้าเราใส่เป็นวงแหวนปีกเขาจะทำให้ศัตรูหนึ่งคนติดสถานะทัศนียภาพซึ่งถ้าศัตรูติดสถานะนี้ในกรณีที่เรามีขี่ลมสี่ดาวจะได้แค่วงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีศัตรูก็จะได้รับ damage สูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราปลดล็อกขี่ลมหนึ่งดาวแดงศัตรูก็จะได้รับ damage สูงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ damage ที่เพิ่มหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับส่วนตัวละคร damage อีกสองตัวละครที่เหลือนะครับถ้าเป็นตัวละครสายปีกถ้าเพื่อนๆมีหลิวเอ้อหลงดาวแดงอยู่แล้วก็ให้ใช้หลิวเอ้อหลงไปได้เลยนะครับส่วนวงแหวนของหลิวเอ้อหลงเนี่ยก็ให้ใส่เป็น สอง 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 หนึ่ง นะครับทำไมถึงหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาผลของ skill นี้นะครับ skill นี้จะได้รับโอกาสมาถึงเขาจะมีสถานะมังกรไฟเลยสอง turn โดยที่เราไม่ต้องทำการเปิด buff ซึ่งสถานะนี้ทำให้ฝั่งเราเนี่ยได้เห็นจุดอ่อนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะทำ damage ได้มากขึ้นแต่ถ้ามีวงแหวนแสนปีเนี่ยเป้าหมายก็จะได้รับ damage สูงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ วงแหวนนี้เราเอามาแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเป็น skill วิญญาณที่สองเนี่ยเวลาฝั่งศัตรูเลือดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลิวโอเหลิงก็จะทำ damage สูงขึ้นบอสในการโจมตีกระดูกเลือดของเขาจะลดอยู่แล้วนะครับฉะนั้น skill นี้ก็จะเกิดผลทำให้หลิวโอหลงเนี่ยยิ่งบอสเลือดลดไปเท่าไหร่เขาก็จะทำ damage ได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ในการตีโล่ประกาศจับหรือการตีกระดูกเขาก็จะมีลูกน้องอยู่แล้วนะครับหลิวเอ้อหลงเนี่ยก็จะสามารถเก็บ stack damage ได้อีกส่วนถ้าใครหลิวเอ้อหลงยังไม่ดาวแดงแนะนำให้ใช้ตัวละครนี้จะดีมากกว่านะครับนั่นก็คือเซียวอูเซียวอูเราจะใส่ skill วิญญาณที่สองเนี่ยเป็นวงแหวนปีกเพราะวงแหวนปีกเนี่ยจะอัปเกรด critical ของเซียวอู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ส่วนวงแหวนที่สี่นะครับเราก็จะใช้เป็นวงแหวนปีกเช่นกันนะเพราะเวลาเซียวอูเขาฆ่า monster เขาก็จะได้รับร่างคงกระพันเซียวอูก็จะทำ damage มากขึ้นนะครับและโดยพื้นฐานเซียวอูเนี่ยเป็นตัวละครหลักที่เราจะได้ชิปเศษจากการผ่านด่านอยู่แล้วใช่ไหมครับทำให้ได้ damage เยอะบวกกับก็จะมีสายใยที่เราจะได้ buff พิเศษจากวิญญาณจารย์ใจตรงกันของอาวุธลับถังซานตรงนี้ด้วยนะครับ ความฝันในอดีตหาก critical ของเซียวอูมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เกินมาเนี่ยเซียวอูจะทำ damage อาวุธลับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันฉะนั้นถ้าไม่มีตัวละครโจมตีว่องไวตัวละครอื่นๆที่ขึ้นดาวแดงนะครับเซียวอูเนี่ยก็จะทำ damage ได้มากกว่าตัวละครอื่นๆค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับการอัพ status ของเซียวอูเราก็จะลงแต่คีอยู่แล้วนะครับเผลอๆไปๆมาๆอาจจะ damage มากกว่าหลิวเอ้อหลงห้าดาวแดงอีกนะส่วนถ้าใครจะใช้เซียวเย่หรือจูจิชิงเนี่ยก็แล้วแต่เดี๋ยวเวลานั้นมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวละคร damage โจมตีหนักตัวถัดมานะครับก็จะเป็นอ้วนไฟส่วนวงแหวนที่แนะนำให้ใช้เนี่ยจะใส่เป็นอันไหนก็ได้นะครับขอแค่อันสองเป็นวงแหวนแมลงป่องยักษ์เพราะเราจะเอาผล buff ถ้าสถานะฝึกฝนอัคคีสิบขั้นขึ้นไป เขาจะอัปเกรด critical เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นฐานนะครับและสถานะนี้เขายังเพิ่มโบนัส damage เข้าไปอีกนะครับก็ให้ใช้อ้วนเป็นตัวละคร damage ได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีอ้วนไฟสองดาวแดงเนี่ยใช้ตัวละครอื่นก็จะดีมากกว่านะครับอย่างตัวละครนี้เลยนะครับเย่กวนถ้าถามว่าเย่กวนดียังไงเขาจะดีตรงที่ skill วิญญาณวงแหวนที่สี่นะครับเป็น skill นี้นะร้อยบุปผาสังหารแต่มาถึงเนี่ยเราอาจจะต้องเปิด buff ก่อนนะครับเปิด buff skill นี้และพื้นฐานอย่างน้อยตัวละครเย่กวนเนี่ยต้องเป็นสี่ดาวเหลืองเพื่อที่จะให้เกิดผล buff สองห หมื่นห้าพัน ปี เวลาเขามีสถานะเกสรโรยลา จะต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะครับ ปกติผล buff นี้จะอยู่ ห้า turn แต่ผลของ สองหมื่นห้าพัน ปี ก็จะทำให้ผลอยู่ตลอดไป ซึ่งผลของเกสรโรยลานี้นะครับเขาก็จะอัปเกรด damage ให้เย่กวน turn ที่หนึ่งเนี่ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ turn ที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ turn ที่สาม ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ turn ที่สี่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ turn ที่ห้านะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะได้ damage จากตรงนี้นี่แหละ นี่ก็เลยเป็นตัวละคร damage ที่ค่อนข้างดีหนึ่งตัวนะครับ ส่วน skill วิญญาณที่สอง ก็ใส่เป็นวงแหวนซันไลท์นอกนั้นจะใส่อะไรก็ใส่ได้นะครับแล้วแต่เลย ส่วนถ้าถามว่าตัวละครสายค้อนอื่นๆ สามารถใช้ได้ไหมก็ถ้าเพื่อนๆมีดาวสูงนะครับก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้ายังไม่มีดาวสูง ใช้อ้วนหรือเย่กวนก่อนจะดีมากกว่านะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทีมตีกระดูกที่ทำ damage ได้ในระดับหนึ่งเออแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับถังซานอาวุธลับแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเราอยากจะให้ถังซานอาวุธลับทำ damage ได้สูง เราก็ควรที่จะต้องใช้อาวุธกลไกเนี่ยเป็นเข็มมรสุมบุปผา ส่วนถ้าถามว่าหน้าไม้จุกัดเหลียงได้ไหมพื้นฐานหน้าไม้เนี่ยเขา damage น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับถ้ามีเข็มก็ให้ใช้เข็ม ส่วนต่อให้เรามีเข็มดาวสูง แต่ถ้าพัฒนาเลเวลไปยังไม่เยอะ ก็ยังจะไม่ปลดล็อกความสามารถนะครับอย่างในกรณีที่จะปลดล็อกความสามารถสี่ดาวแดง การพัฒนาเข็มมรสุมบุปผาเนี่ยต้องถึงบวกหกสิบ ก่อนแน่นอนการพัฒนาเนี่ยเลเวลก็ต้องถึงด้วยเช่นกันนะไม่ง่ายเลยนะครับในการที่จะพัฒนาแล้วก็พื้นฐานนะครับถ้าจะให้ดีถังซานอาวุธลับของเพื่อนเนี่ยกลัวควรที่จะต้องทำสองดาวแดงด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งถังซานอาวุธลับมีดาวสูงเขาก็จะได้ passive ติดตัวของเขานะครับอาวุธลับร้อยพันผลของ skill นี้นะครับเขาก็จะได้ทั้ง critical แล้วก็ cri damage อันนี้เป็นตัวละครห้าดาวแดงใช่ไหมก็จะได้รับค่า critical ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ cri damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและการที่เรามีดาวเยอะก็จะอัปเกรด damage ถาวรขึ้นให้อีกยิ่ง turn ไหลไปนานนะครับเขาก็จะเก็บ stack damage ได้เยอะมากขึ้นพื้นฐานเขา damage สูงมากเลยนะครับส่วนในการลง status เนี่ยเราก็ลงค่า status แค่ให้ cri รวมได้ร้อยหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับหรือเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องลง cri ก็ได้นะเราก็ลงไปเลยครับ cri damage ส่วนจะลง speed เพิ่มเติมปรับทีมแล้วแต่ได้เลยนะครับอีกรอบนึงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเอานะครับผมส่วนการทำ damage จะเป็นยังไงบ้างนั้นผมก็จะมีคลิปเก่าๆมาให้ดูนะครับ นี่แหละก็คือตัวละครและทีมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครอะไรมากมายนะครับ ก็จัดทีมตามนี้ได้เลยนะ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าสะดวกก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณตัวละครของพี่เบียร์มากเลยนะครับที่ให้ยืมมารีวิวสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย